อ่ะก็สวัสดีพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมนะครับจิสายเถื่อนนะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวรุ่นสร้างอนามัยนะครับ ที่นะครับ วางศิลาฤกษ์นะครับ วางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลไพศาลีนะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลไพศาลีนะครับ นะฮะ นะครับเปิดออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดรุ่นเนื้อนะครับก็จะเป็นกล่องสีเขียวนะครับเป็นฝาใสนะครับแล้วก็มีฟองน้ำสีเขียวนะครับปิด นะครับปิดอยู่นะครับก็คือชุดรุ่นเนื้อนะครับ รุ่นนี้ทีมงานสะพานบุญจัดสร้างครับทีมงานสะพานบุญป๋องสุพรรณการันตีจัดสร้างนะครับ ออกพร้อมกับ กิ่งรู้สึกจะออกพร้อมกับเหรียญยกช่อฟ้านะครับแล้วก็ออก หรือออกพร้อมกับวางศิลาฤกษ์ พยาบาลไพศาลีนะครับคุ้นๆผมจำไม่ผิดนะ ออกพร้อมกันอยู่2รุ่นเนี่ยไม่รุ่นวาง ไม่รุ่นเหรียญยกช่อฟ้า ไม่ก็ ออกพร้อมกับ รุ่นวางศิลาฤกษ์ที่จะมีพระกิ่ง ที่จะมีพระกิ่งมีพระยอดธงแล้วก็จะมีรูปหล่อโบราณ100 ปีนะครับ ตอนนี้ บ้านผมก็ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วครับ นะฮะนะครับไม่เป็นอุปสรรครีวิวนะครับเพราะว่าผมรีวิวในบ้านนะครับ นะ ผมเปิดออกมาผมนะครับไปซื้อนะครับหรือไปเช่าหาบูชาจากตลาดพระนะครับตลาดพระที่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละครับ นะครับเป็นตลาดหน้าค่ายจิรประวัตินะครับจังหวัดนครสวรรค์นะตัวผมอยู่นครสวรรค์นะครับ นะฮะทีมงานจีไซเถื่อนอยู่นครสวรรค์นะครับ นะครับ ผมส่วนใหญ่ผมก็จะแวะไปแถวนครสวรรค์บ้างนะครับไปถึง แวะตลาดหน้าค่ายนะครับอาทิตย์ตีก็จะเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะแวะอยู่นะครับเพราะว่า ไปดูพระนะครับ นะไปเช่าหาบูชาเอาไว้พวกพี่ ได้ชมกันหรือมารีวิวกันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง นะครับไม่วันพฤหัสก็วันไม่พุธก็พฤหัสนี่แหละครับผมจะได้รีวิวรุ่นที่กำลังมาแรงนะครับผมไปสั่งเสมา100 ปีมาแล้วนะผมสั่งเสมา100 ปีมาองค์หนึ่งผมได้เนื้อทองแดงนะฮะพิมพ์พระราชมงคลวชิราจารย์พิมพ์หลังพัดยศนะครับ โอ้โหสุดจัดเลยพี่ นะครับคมชัดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนำมารีวิวให้พวกพี่ได้ชมกันนะครับพรุ่งนี้ผมจะนำมารีวิวให้พวกพี่ได้ชมกันนะครับ ไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับผมจะรีวิวให้เลยนะครับ แล้วก็ผมไปสั่งไออีกรุ่นหนึ่งมาเป็นรุ่นปี64นะครับต้นปีนี่นะครับ ที่เจ้าเสด็จก็คือที่ระลึก รุ่นที่ระลึกรับเสด็จวัดจัดสร้างนะครับที่เป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับผมไปสั่ง ชุดรุ่นเนื้อมา17รุ่นนะครับเดี๋ยวพวกพี่เดี๋ยวผมจะแกะให้พวกพี่ดูเลยนะแต่ไม่รู้จะได้วันไหนนะครับผมเล็งไว้ว่าไม่พฤหัสก็ศุกร์นี้แหละครับ นะเพราะว่าทาง เขาจะส่งมาแล้วนะครับ ทางเพจเขาจะส่งให้ผมแล้วนะครับถ้าเขาจะส่งมายังไงผมจะรีวิวให้ด่วนเลยนะฮะ นะครับ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า อันนี้เป็นเหรียญสร้างอนามัยนะครับจะเป็นเหรียญกลมนะครับ แล้วก็มีคนถามมาว่า รุ่นนี้มีเหรียญเล็กด้วยเหรอใช่ครับมีเหรียญเล็กครับ นะครับมีเหรียญเล็กนะครับรุ่นนี้มีเหรียญเล็กด้วยนะฮะก็คือเล็กเล็กยังไง ก็คือตัดขอบตรงนี้ออก นะครับตัดไอตัวหนังสือออกนี่แหละครับเอาออก นะครับก็จะเป็นเหรียญเล็กประมาณนี้แหละครับ นี่มันก็จะทรงอย่างนี้เลยครับทรงกลมอย่างนี้เลยฮะ นะจะเป็นแค่องค์หลวงพ่อนะจะไม่มีตัวหนังสือนะครับเป็นแค่องค์หลวงพ่อจะไม่มีตัวหนังสือ นะครับจะมีแค่ข้างหลังก็จะเป็นมียันแค่นี้แต่จะไม่มียัน นะครับรอบวงนะจะมีแค่จะเป็นแค่ สัญลักษณ์อนามัยนะครับ เหรียญสร้างอนามัยนะครับนี่มีขีดด้วยนี่การปลอมด้วย <laughs> นี่การปลอมด้วยนะครับนี่มีขีดด้วยนะ นี่ ขีดมันเป็นเส้นขีดครับ นะครับเหรียญนี้ผมเห็นมีอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับ แต่ก็เกือบจะมีทุกเหรียญอยู่นะเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งรุ่นนี้แกะอย่างที่ผมบอกเหมือนยกช่อฟ้าครับ หน้าเดียวกับเจริญพรบนเลย นะครับเอาหน้าเดียวกันเลยนะครับ นี่เป็นไง เดียวกันเลยไหมเดี๋ยวผมหยิบยกช่อฟ้าให้ดูสักครู่นะครับ นี่ เพิ่งรีวิวไปแล้วนะครับหลวงปู่ทวดผมรีวิวโอ้ยหลวงปู่ทวดผมรีวิวให้ไปแล้วนะนี่ เดี๋ยวลงนะครับ นะครับนี่ยกช่อฟ้านะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเก็บผ้าก่อนนะครับวางบนที่นอนไม่ได้ครับ นะครับวางบนที่นอนไม่ได้นะครับ มา เดี๋ยวเปิดยกช่อฟ้ากัน เอากลับมารีวิว นี่คือหน้าของเจริญพรบนวางศิลาฤกษ์นะครับ นะที่พี่ป๋องจัดสร้างนั่นแหละครับ หน้าเดียวกัน เดี๋ยวให้ดูนะครับ สองนะดูนะครับพี่ นี่เห็นปะ หน้าเดียวกันเลยหน้าเดียวกันเลยครับพี่ มาดูหน้าเจริญพรดูหน้าเดี๋ยวมาดูหน้าเหรียญยกช่อฟ้า เป็นไงหน้าเดียวกันเลยนะครับ นี่หน้าเดียวกันเลยครับ นะหน้าเดียวกันเลยนะครับ เหมือนแกะออกมาเลยครับ นะครับ เหมือนแกะออกมาเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นทรงเดียวกันอยู่แล้วนะครับหน้าเป็นหน้าเดียวกันนะครับ นะฮะ นะครับข้างหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับใครที่ทำงานพวกแบบนะครับทำงานหมอนะครับก็จะคุ้นชื่อนะครับหรือใครผ่านแถวอนามัยนะครับ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ สัญลักษณ์อนามัยนะครับ ก็คือเหรียญรุ่นนี้เขาบอกอยู่แล้วนะครับว่า สร้างอนามัยนะครับ เหรียญสร้างอนามัย นี่เห็นปะ มีเสี้ยนวิ่งเลยครับเสี้ยนวิ่งรอบรัศมีเลยนะนี่ ชัดไหม นี่เสี้ยนเลยนะนี่เสี้ยนเลย เป็นเสี้ยนเลยครับ โหสุดจริงๆครับรุ่นนี้นะครับ แกะหน้าเดียวกันด้วยนะนี่ หน้าเดียวกันเลยครับ ถอดแบบออกมาเลยนะครับ นะครับอ่ะนะครับมารีวิวโค้ดกัน มา รุ่นนี้นะครับมีแค่ตอกรันหมายเลขอย่างเดียวนะ รู้สึกจะไม่มีโค้ดนะครับเดี๋ยวหาโค้ดกัน อ่ะมาร่วมหากันไปครับ ผมก็ไม่ได้ศึกษานะผมก็คือหยิบอยู่ๆก็หยิบออกมารีวิวให้เลยนะครับอยู่ๆก็หยิบออกมาเลยนะครับ ผมหาแล้วไม่มีนะครับก็แปลว่ารุ่นนี้ไม่น่าจะมีนะครับโค้ดนะครับก็จะมีแค่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีแค่ร้านหมายเลขนะครับ นี่ เลขผมไปเลือกมาเลยนะนี่1485 1485นะครับเลขของผมนะครับเลข4หลักนะครับ นะฮะ เหรียญสร้างอนามัยนะครับอ่ะ นะครับหน้าเดียวก็หน้ากระเจริญพรบนแหละครับอ่ะ มาดูตัวกล่อง นะครับตัวกล่องนะครับข้างหน้าก็จะเป็นรูปอนามัยนะครับ เป็นรูปอนามัยนะครับก็จะปิดด้วยฟองน้ำสีเขียวนะครับ ฟองน้ำสีเขียวแล้วข้างล่างก็ตรงนี้ก็จะเขียน สร้างอนามัยนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับตำบลท่าทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์2564นะครับ นี่ นะครับกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ กล่องก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่ เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็น นะครับมีฟองตรงนี้นะครับแล้วก็ จะมีพระอยู่นะครับ เวลาซีลถุง นะครับส่วนเรื่องซีลถุงนี่ จะเป็นซีลอย่างนี้นะครับ จะเป็นซีลอย่างนี้นะครับซีลเดิมๆเลยนะนี่ซีลอย่างนี้นะครับ แต่ผมเห็นมันมีอีกซีลหนึ่งนะครับที่ไม่มีรอยซีลนะครับ ที่ไม่มีรอยซีลนะแต่จะเป็นแบบซีลตัดเลยครับเป็นซีลอย่างนี้นะครับนี่ก็คือซีลตัดเลยนะผมไม่เห็นนะครับ นะฮะ นะครับ มานะครับ ก็นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดของเหรียญรุ่นนี้เอ้ยเดี๋ยวพี่ผมเจอแล้วโค้ด จะไปแล้วเจอพอดีเลย นี่ดอเด็ก ทองแดง ผมเห็นพอดีนะครับ เกือบโดนด่าแล้วครับเกือบจะโดนด่าแล้วนะฮะ นี่ อ่ะนะครับเคอรี่โทรมาแล้วครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับจิ สายเถื่อนด้วยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ